สิ่งหนึ่งที่โรงกลึงไม่เคยเช็คให้เราเลย แล้วทีนี้พอส่งงานออกมาให้เราเกิดปัญหาขึ้น นั่นก็คือเวลาที่ใส่ลูกสูบเข้าไปภายในกระบอกสูบมันใส่ได้ประมาณนี้ ใส่ได้ประมาณนี้หรือว่าเต็มที่ก็สุดสุดลูกพอดี พอมันสุดลูกทีนี้ เวลาเราไปใส่แหวนมันดันแทบไม่เข้าเลย อันเนี้ย มันผิดแล้วนะ เพราะว่า เพราะว่าไอ้ปากแหวนเนี่ย โดยปกติปากแหวนมันจะห่างกันอยู่นะ ถ้าขัดปลอกฟิตมาเกิน เวลาที่เราประกอบเข้าไปปากแหวนชนกัน พอปากแหวนชนกันเวลาที่เครื่องยนต์ร้อนปลอกสูบบีบเข้ามา ลูกสูบขยายตัวออกเรียบร้อยครับ เครื่องยนต์ พังเร็วกว่าปกติ ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่อ่าโรงกลึงเขาไม่ได้เซตให้เราเลยนะ กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโรงกลึงเนี่ยก็คือตรงเนี้ยนะ โดยปกติเขาจะให้วัดช่องว่างระหว่างนะ วัดช่องว่างระหว่างลูกสูบกับกระบอกสูบนะเนี่ยเขาจะวัดแบบนี้เขาเอา feeler อ่าเขาจะมีค่ามาตรฐานแล้วก็เอา feeler มาสอดนะอ่าลูกสูบต้องเลื่อนลงได้นะทุกท่านนะเนี่ย เห็นไหมอ่ามันต้องเลื่อนลงได้นะอ่าลูกสูบมันต้องทิ้งตัวได้แบบนี้ เพราะว่าลูกสูบกับกระบอกสูบจะไม่ได้สนิทกันนะ ดังนั้นให้เราพิจารณาตรงนี้ด้วย เวลาเราไปคว้าน ถ้าร้านไหนเซ็ตตรงนี้ให้เราก็ถือว่า เยี่ยมนะ แต่ถ้าถ้าร้านไหนไม่เซ็ตให้เราก็ให้เขาทำแบบนี้ให้ลูกตกเลยนะ ให้ลูกตกแบบนี้เลยนะอ่ามันจะมีช่องว่างระหว่างกระบอกสูบกับเสื้อสูบนะ เวลาที่มันร้อนมามันจะได้ไม่ขยายตัวบีบกันนี่ก็คืออีกสิ่งหนึ่งที่โรงกลึงนะไม่เคยเซตให้เราไม่เคยบอกเราไม่เคยทำให้เราเลยนะนี่โอเคไหม